สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว TMN ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องมอเตอร์ไซค์ในตำนานรุ่นหนึ่ง ที่ชื่อว่าหลายคนต้องเคยเห็น หรือเคยได้ยินชื่อมาบ้าง นั่นก็คือ Suzuki Bandit 1200 และ 1200S ครับ กำเนิดและเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร ย้อนกลับไปในช่วงปี 2000 Suzuki ได้หยิบเอาเครื่องยนต์จากรุ่น GSF 1200 มาใส่ในเฟรมที่ออกแบบใหม่ในสไตล์ Bandit ซึ่งเป็นรถ naked ที่มีความลงตัวอย่างน่าทึ่งสำหรับการใช้งานในเมือง ความพิเศษของมันคือ มันไม่ได้ดูสปอร์ตจ๋าเหมือนรถแข่ง แต่มีดีไซน์ที่ดุดัน และเป็นเอกลักษณ์ หัวใจหลักของรถคันนี้อยู่ที่เครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,156 ซีซี ที่ให้แรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบต่ำ ซึ่งทำให้การขับขี่ในเมืองสนุกและเร้าใจสุดๆ ยิ่งเมื่อประกอบเข้ากับเฟรมที่กระทัดรัดทำให้รถมีน้ำหนักเบา และคล่องตัวอย่างน่าเหลือเชื่อครับ ระบบระบายความร้อนสุดล้ำสมัย จุดเด่นที่ทำให้ Bandit 1200 เป็นตำนานคือ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำมัน หรือ SACS Suzuki Advanced Cooling System ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Suzuki ในยุคนั้นครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่รถติด oil cooler ธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันซับซ้อนกว่านั้นมาก ระบบนี้มีปั๊มน้ำมันพิเศษที่ฉีดน้ำมันเข้าไปในบริเวณห้องเผาไหม้โดยตรง เพื่อดึงเอาความร้อนออกมาอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพครับ หลักการทำงานของมันก็คล้ายกับการที่เราเป่าลมแรงๆ เพื่อทำให้วัตถุเย็นลง ซึ่งถึงแม้ว่าน้ำมันจะร้อน แต่การฉีดในปริมาณมาก ด้วยแรงดันสูง จะช่วยพัดพาความร้อนออกจากชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ได้อย่างดีเยี่ยมทำให้เครื่องยนต์มีความทนทานสูงครับ การปรับปรุงเพื่อการขับขี่ที่ดีขึ้น ในช่วงเริ่มต้น Bandit 1200 อาจจะดูเป็นรถที่ดิบๆหน่อย แต่ในปี 2000 ทาง Suzuki ได้มีการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่ ให้มีพละกำลังที่นุ่มนวลและควบคุมได้ง่ายขึ้นในรอบกลาง ซึ่งตอบโจทย์นักบิดที่ชื่นชอบการขับขี่แบบ touring และเดินทางไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่น Bandit 1200S ที่มาพร้อม fairing ครึ่งคัน ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ทางไกลได้เป็นอย่างดี บทส่งท้ายของตำนาน ด้วยข้อกำหนดด้านมลพิษที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆทำให้ปี 2006 Bandit 1200 และ Bandit 1200S ต้องโบกมือลาไป และถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ แต่ความทรงจำและความประทับใจในระบบระบายความร้อนด้วยน้ำมันของ Suzuki ยังคงอยู่ในใจของนักบิดหลายคน และเรายังคงหวังว่า Suzuki จะนำระบบนี้กลับมาอีกครั้งในอนาคตนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเคยใช้